สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบมาให้กำลังใจเพื่อนๆจ้ายายกบผ่าน stream แล้วเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ๋าขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่สนับสนุนยายกบเนาะที่เป็นเพื่อนให้กำลังใจยายกบมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาเนาะพี่น้องจ๋าเป็นอ่ากัลยาณมิตรที่ดีของเพื่อนๆทุกทุกท่านยายกบกะขอขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะพี่น้องจ๋าที่ช่วยสนับสนุนจนเดินทางมาถึงวันนี้ยายกบเคยคิดว่าทำบ่ได้ไปบ่ถึงพี่น้องจ๋าคิดว่าเจ้าของทำบ่ได้ไปบ่ถึงแต่วันนี้ด้วยความที่เจ้าของพยายามเนาะด้วยความพยายามของอ่าตัวเราเองแล้วก็ด้วยความอ่าสนับสนุนจากเพื่อนๆพี่น้องจ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ผ่านมาแล้วพี่น้องจ๋าผ่าน stream มาแล้วอ่าได้สี่ห้าวันแล้วพี่น้องได้สี่ห้าวันแต่ว่ายายกบก็เพิ่งว่างเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่งว่างเพิ่งจะได้มากราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจเพื่อนๆจ๋าดีใจเนาะอาจจะล่าช้ากว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันที่อ่าทำคลิปเรียวมาพร้อมๆกันเนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่ายายกบกะได้พยายามเต็มที่เนื่องจากว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ยายกบบ่สบายก็หยุดไปนานเพื่อนๆจ๋ายายกบก็เลยใช้ความพยายามนานกว่าเพื่อนๆแล้วก็ใช้ใช้เวลานานกว่าเพื่อนๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ดีใจพี่น้องจ๋าประสบความสำเร็จแล้วใครที่กำลังอ่าท้อกำลังถอยหรือว่าเบิดกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้องจ๋าให้ดูยายกบเป็นตัวอย่างพี่น้อง มันมีอุปสรรคทุกอย่างทุกท่านเนาะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกคนอาจจะอุปสรรคอาจจะแตกต่างกัน อาจจะสุขภาพหรือว่า อาจจะอ่ากำลังใจหรือว่าท้อแท้อะไรทุกอย่างแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเราทำบ่หยุดพี่น้องจ๋าอาจจะช้าอาจจะช้ากว่าเพื่อนๆแต่ทำบ่หยุดก็ถึงวันนั้นคือกันเพื่อนๆจ๋าสู้ๆไปนำกันยายกบให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทุกทุกท่านเหมือนที่ทุกๆท่านให้ยายกบพี่น้องจ๋าดีใจพี่น้องมาช่วยกันดีใจสนับสนุนกันเด้อพี่น้อง อาจจะบ่อาจจะยังบ่ได้ไปถึงไหนเนาะพี่น้องเนาะดีใจไว้ก่อนพี่น้องจ๋าดีใจในการที่จะผ่าน stream แล้วเนาะพี่น้องเนาะดีใจในการได้อ่าตั้งค่า stream พี่น้องจ๋าได้ตั้งค่า stream แล้วอนาคตข้างหน้าก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราก็คือมาเล่าความประสบการณ์ ดีใจพี่น้องจ๋ากันละครั้งหนึ่งฉันทำได้แล้วพี่น้องมาจ้าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเป็นกำลังใจกันจ้าสู้ๆยายกบทำได้ทุกคนก็ทำได้จ้า